มันเสี่ยงนะครับ <c oughs> โอเคครับก็สวัสดีครับทุกคนนะครับ มือนี้กับผมก็บผมบ่อยคือเกอ่าครับผมมึงการแต่งตัวโหดทีเลี้ยวเลยขอเนี้วมึงเนี่ย <Wow. S 1> สวยมึงกันนะมึกดีสิใหม่ครับ ก <c oughs> ่อนไปเขามารับชมกะอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้นะครับจะมีปริบาท๋ยวิปยใหม่ๆนะครับน่ะซิงค์าม,มแหลกก่อนก่อนจะกินข้าวเขาอืม บางทีเนี่ยมันห้ามสีห้าวันนี้มันหวอนี่เนี่ยอืม กบเลอืออืคหรอืนอนยีงไงฮะเนาะจับ ียงวะสินเขาเกลายประพันธ์ประพันธ์อยากรักขายใหญ่มาขายดิว่มพวเมันขายอันไปใส่ดิมันหนึ่งขายพูดให้ไหนพูดเว้ยให้ไหนบ้าพ่อเอาเรื่องอีก สีพยายามกินเบิดปกติแล้วตะกี้ไม่เคยกินปลาหมึกเนี่ยว่ามันข้าวปิ้งดเดี่ยวฮานเตอรีมักตะกุ่มไหม แต่เมื่กินอันนี้ล่ะแซ่บนั่นแบบนั่นม่จักดีนะจีบังเลยนั่นม่เป็นลิลี่นะมากบนเงินมาเนี่งล่ะกุกุบเดียวมะ ฮืมนอนไหมเขากันเนี่ยวมึดกับเนี่ยวเนี่ยวกรอบๆ เข้ากันว <words> ่ามันมันกับลงซุปเอาไปละ Cái bên cạnh được nhiều à. mm hiu -hmm qua bột, pha cái Ừ ừ

มากินก็พอละกิน,นดได้ประมึกนึงละบ้าน <c oughs> ยังไงวะหนึ่งสองสามสี่หาหกเจ็ดยังอยู่แปดไหมพ่นแถมให้ยังลุงสุ่อืม อืมอ,อืมเฮยอืมามเฮีย,ย,หหยหไหมย่างขีลให้เรากินได้สิผาแม่ามเดี๋ยวนันบ่อืออืม,อม khó và béo nằm Hè Mà nào, Uầy, hiền oh, Xuyên trời Tò ร้อนครับร้อนอืมกดเงี้ย บาะบ่อยนี่กินยังเหาสเสีบะฉันนี่ไปกินก็แซบกมันวัน่านตามกนินมันจะแซยบครับฉันอัสดานี่เสแซบก็ขี่าส,สีได้มาซื้อจริงวันว่าอัสดาบางคนหาบรู่ <laughs> mày cứ thế à? mình điên bợt bây mình gái với nó nó phải có mày rồi <laughs> Ừm <laughs> ่สม่โอเคสีผ้ามานเบึงว่ากินไปตังใหม่อืมสางสัี่หาเพิ่นแถมใหม่หนึงครับสืยี่สิบให่สร้อยหนึ่งเพิ่นแถมยีเพิ่นแถมยี่สิบเอ็ดกินไปสิบเจ็ดอัน อ,อิ่มซีไม่เนี่ยก็ะซิไว้จะกินล้างคลิปบ่ไหวซีห้าเอาเป็นประมือกันตอนนี้ครับผู้ใดมกักกะอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ให้เขาละพอตามไม่หรือผพอดีตามเก่ากะฝากกดไลค์กดซับสไครต์นเะครับกดคนละไลา์สองสามไลค์กะเป็นกำลังใจให้กันครับทรายนี่ <c oughs> อย่าเมินเล ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับไปก่อน